หนึ่ง
สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด เฮ้ย
พามาลุย
วันยังวะวันนี้
มันมันหยุดครับวันจันทร์
วันจันทร์เออเฮาหยุด
มาแม่ เอามากินเนี่ยโอ้ย
ใครวะ
แค่เราคุยบ่เลย
สวัสดีครับวันนี้วันหยุด
ได้แล้วครับแต้มแรก ปานิน
เอ๊ะโอ้โห
ปานินปานิน
ขอปลาคังหน่อยได้ไหม มีปลาคังไหมเอ้ย มึงหวานอะไรของมึงโอ้ พี่ลึกโพดวางแหไหม
พวก
อืม
เอามาดูดแน่
ใส่ลาบักฟุกนะเดี๋ยวนี้จะเสียง
อุ้ย
อืม ปลาตองมาจักนี่ เอามาลากปลาคักเนาะ
เอากูอ่านเฮียพิษขาง
เห็นบ่
เอา นักล่า
พวก
รีบสางแหนะไม่สางช่วยนะมันกระเด็นใส่ <laughs>
อุ้ย หาโล
เอียง
สีต้ม
ทีนี้
<laughs> หาโลดิมันเป็น เว้ย ปลาบึกเหมือนนะ
ดูครับดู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 
หาโลแมนทอนไม่เด้บอกจ้ะ คือบดินมันยังนี่แหละ
เห็นว่าหุ่นหุ่นไฟขึ้นนะ
อุ้ย ของแถวอ่ะ อุ้ยหาโตแมนหาโลบคุยเอ้ย
ของแท้แท้วะ
อู
ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะ
้ <laughs> โอ้บักขายะโอ้ยเนาะ
มันก็แห้งเนาะ
น้ำไปเที่ยว
อืม
ไปไปไปคุณฟังเขาฟังเลย บุ้ยเอาไม้มาปักหน่อย หาไม้ให้หน่อยเออ
เอาเอาเอา
โอ้เป็นเศร้าแล้วพี่เอ้ย
ได้ปลาดุกมาปนนะเฮ้ย
ผู้ที่ไปท่าแข้งไม้น้ำครับเจมอดอยู่เลย
อืม
มาปวดมาปวดกูมาปวดเลย
ดูตัวอย่างนะครับ
เอาที่ละ
เป็นตาเว้ย อู้ยนี่ใหม่เว้ยประกาศเว้ย
บ่มีเอา โอ้
นะครับดูครับดูดูดูถึงแล้วครับถึงแล้ว
โอ้
ปลาอะไรปลาตะเพียน
กระสูบ
ประสูตรป่ะ
ปลาตะเพียนเลย
ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียน
เพียนมาก
กลางไรคือกันทั้งสูตรทั้งตะเพียน
เอาครับเอาเอาเอามาเอามาเอามาปล่อย
มีทั้งมองนะมีทั้งสะดุ้ง มีทั้งเด็ดฝรั่งแล้วก็แห เต้งไว้ให้ฟุกเวียงหน่อย
เอา วุกเอามาเนี่ยเอาไอ้ไอ้นั่นมาใส่หน่อย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มันสิฮอด
โอ้ยมันปลดซอยกันไปเชียว
พูดยากวะ
บ้าบ่หาหกตัวหุ่น
โยโฮ
บุยบุยถ่ายถ่ายเฉพาะตอนที่มัน
ฮะ
สำคัญสำคัญที่มันนั่นน่ะ อันนี้น้อยแบบนี้เราปล่อยนะครับเราไม่เอามันเล็กเกิน
โอเค
เอาตาย
<laughs> มึงนี่เนาะเฮ็ดบุญบ่ขึ้นเนาะ
เดี๋ยวไปดู ยอดนะครับไปดอกนี้ไปดูนะครับนั่น ไปดูหน่อยจะมันไหมครับ
โอ้
เรียบร้อยครับปลาอีเดือทั้งนั้นเลยครับ
โอ้
มีน้ำปลาม่นอย่างนี้ไหม ปลาผุกมน
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฝั่งนู้นยังปลดไม่ได้อยู่ปลาตัวเดียวเนี่ย
มาครับเดี๋ยวไปดูตอนมันรอบต่อไปครับ
โอเคโอเค
มาครับพี่น้องครับมันหมานครับ ถึงม่วงปลาถึงม่วง พุ่นครับปลดอยู่ครับทั้งนะ ไปยังเลย สูตร วันหยุดครับพาทีมงานมา ใส่ม่วงหาปลาครับ
ปัวปัวเนี่ย
เอามันขึ้นมาเกี่ยวอย่างนี้วะเออว่าอยู่พี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับโกโหโกโหไง
โอ้มันคือฟิต
ไซโล
จะว่าได้ด่างขาดนะ
มันแหละครับปลาสูตรไปซะ โอ้
อู้ แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว <laughs> มาครับดึกขึ้นมาทางกัน
ไหนผมไปเอาให้
ห่วย มาทำไม
ไป ไถไถไถอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
นี่เด้นี่นี่นี่
นะครับ
จ้ะ
ปลากระหู
ใช้ยาปลา
เข้าโพงนู่น
นะครับยกขึ้นให้ดูนะครับ โอเคครับโอเค
เหนื่อยปวดแล้วครับ
ไปครับจะพามาวันไปนี่ตามมาตามมา เห็นแล้ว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 ท่านท่านท่าน
เห็นปลาบ่ เอาเอาเอามึงมองมองเห็นวะ โอ้
บอกเลยครับเต็ม
เต็มแหเหรอ
ไม่ครับ
ตั้งเจออยู่ติ มั่นใจอยู่บอกว่าติ
ไม่
หอยครับหอย ขอบุหรี่มาด้วยพวก ปีกต้องทัวแล้วปฏิเพียนหน่อย
เออ
ปลากระเดินนี่คืออย่าง
อุ้ยอุ้ย เอ้ย
อย่าง
เอ้ยเอ้ยมาพี่มาบังมาบังมาบังพี่ เออเออ
เออ
มาครับมา
เออเออ
ปลาช่อนครับปลาช่อน
เอ้ย
นั่นเป็นตัวนี้แล้วบอก
ปิ้งของแท้แล้วกับตำทัวนะ
ปลาข้อครับปลาข้อ มันจะไปไหน
ได้สองตัวแล้วค่อยได้ย่าง
หรือว่าต้มดีวะ
นี่อยู่นี่
ปิ้งดีกว่านะ
มาจุ๊บเจอเนาะ
ปลาคอ โอ้โห
ผู้นี้แบบเป็นลูกเขยเพิ่นนะ
แม่นครับ
อ๋อ มันมีขอให้เห็นกันเนาะ
แม่นครับ
เอาเราหกกูไหม เอามานี่เอามานี่กูจะปลดปลาอยู่
เอาขึ้นเลยครับแบบนี้พอแล้วครับ
โอเคโอเค โอเค
เอานั้นลงมิเซอร์อะไรแม่ หน้ามันคอมันรุดเหรอโผล่มันอันนั้นล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
มีสองได้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สองบ่
มีสอง
ผัวเมียบ่
เอ้ยเอ้ยเอาขึ้นมาแล้วเบิ่งตามเนี่ยเด้อ
มันดิ่นอยู่
คู่รักบ่
ตาบอดบ่
คู่รักคู่รัก
แมนบ่เฮ้ยปลาตาบอด
คู่รักคู่รัก
บ่บอดดอก
ปลาคู่รัก
โอ้กูเมื่อยปวดเด้อเตะเด้อ แปดสิบโลแล้วนี่
แปดสิบโลฟังผุนได้สะ
เออให้มันได้สักก่อนแม่ก็แปดสิบโลก็ได้ มาดูครับมาดูมาดู
ไปไปยังอีก
รู้หลุดแล้วครับผมว่านี่ มันบดินล่ะ มันหลุดแล้วนี่
รุ่นแรกเจ้าดึงเลย
โอ
หลุด้ล่ะ
เจ้าดึงเลย จะบอกอันนี้
โอเคเดี๋ยวตัวนึงโอเคอยู่
ไปครับปดปด เจอกันบาทหน้า
หน้าบอลใหญ่
ฮะตอนนี้ ตารางสอง
หาเลยหาเลยหาเลย
โอเค จะล่าปลาช่อนที่เหลืออีกตัวหนึ่งนะที่มันหลุดไปรอบหนึ่งโอเค โอ้
ไอ้ป่านจะเป็นมุมพันโม
มักยากไม่ได้ว่าหรอกแหน่ะมันดึกแหลงซื้อดึกแหลงหนังซื้อน่ะ
มาครับบุ๋ยบุ๋ยมาดูปลาครับเดินมานี่
โอเคโอเค น่าจะได้แล้วฮะ อืม
มันจะกระสูบไหม ตีเบ็ดกับบ่ถือ
หลายแล้วมันจะกิน
ปล่อยว่าวากระสูบเฮ้ย
เออบ่ปล่อยได้ป่าบ่
ปล่อยไปเถอะ
อืม
กินปลานิ่นเขาได้นี่
มันเยอะละ
ปิ้งก็ได้ปิ้งกับตำแตงตำบักหุ่ง
ปลาตุ้มมันเยอะแล้วเด็กมัน มันบินจะตก
ทอดก็ได้เอา
ตัวใหญ่บอกมัน ต่ำมอง ไปตัวใหญ่
กินที่ก่อน
โอ้ย
ขึ้นไม่ได้เลย
อู้งาใหม่ตูนเต็มโคตรสบู่เลยเด้อสู
บุยเห็นไหมปลาบินเมื่อกี้
เห็นดิ นึกว่ามีแต่นกที่บินได้
ปลาก็บินได้
โอเค
นี่แหละหาโล่อะ
ปลาเขาเป็นปลาด้วยหาโลนะ มันเป็นค้อนใหม่เด้ หาขีดพ่อมึงนะ
ถือม่วงไปเลย
โอ้ โอ้
ไปแล้วพงานนั่น
จบแล้ว
อยู่เตียงอยู่หุ่นหุ่นเต้
เฮ้ย
ข้างหลังหุ่นนั่งอยู่
เดี๋ยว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 
อืมดูนะ
วันว่าง
อืม อืม
ก้อนใหญ่มา
อู้
กระโดดห้าม กระโดดห้ามมอง
โอ้ยพี่ตุ่มแม่แปดโล
พูดแต่บิได้ป่ามาเฮ้ย
ปลาอะไรมันนี่ ปลาอะไรดุดเนี่ย
สี่แห้งนะผมป่าใหญ่
ปลาอะไรครับนี่ ปลาเสื่อมปลา ปลายังนี่
ปลายัง
ปลาเนื้ออ่อน เขาเรียกว่าปลา
ปลากด
ไม่ใช่ปลากด
ไปแดกกันนะ ที่เจ๊แตก
เนี่ยปลากดแล้วตอนมึงนะ
<laughs> ไม่ได้ตอด
ว่า
มันหยอกซื่อ ไปพอ
ไปนอนนั้นอยู่ห่างนะนอนเห็นยังอยู่ห่างนะ
ฮะ
นอนเห็นยังอยู่ห่าง
นี่ ของไง
<laughs>
นี่
นั่นเห็นแล้วบอก
เห็นแล้วครับ
นั่นละของง่ายนั่น
อุ้ย ช่อนช่อนช่อน
ว้าวตัวที่มันรุดไปหันแล้ว
ก็จับได้จะไปยังตัวออกเนาะ
เดี๋ยวด้วยครับเดี๋ยวเด้อมาพี่พี่พี่
เราได้ปลาช่อนไปปิ้งแล้วนะครับตัวที่สอง
มีอีกตัวมีอีกตัว
สองตัวแล้ว
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งอุ้ยหลุดหลุด
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้
กูห้อยเหงือกก็ไหนกู
โอ้
ลบเข้าหัวก็ไหน เข้าปากกันละ มีตัวหนึ่ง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 
โลด
โอ้
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เต้ มันคือใจบุญเหรอวะ
ฮักพ่อไม่โลด
นักล่าใจบุญนี่หว่า
อันนี้เราไปซื้อปลา
มึงเหมือนกำแห้งวะมึงจงใจให้มันหลุดเป็นวะ
เอาตามมันหุ้มแล้วได้ลูกได้ลูกกันเดี๋ยวเอาห้างก็อันมันตายก็เลย
โอ้ยตัวนี้ก็รุดเลย
โอ้
เฮ้ยอยู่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 
กำมาทั้งแห่นั่นวันนี้น่ะ
โอ้ปลาตะเพียนตัวนี้
พี่ติ่งใหญ่น่ะ ติ่งใหญ่ๆน่ะ
แมน
โอ้ตัวนี้มันยานี่ตัวใหญ่เลยขาว
มีอีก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 
ๆ
มีอีกตัวมีอีกตัว
อืม
อุ้ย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 ต้องหัก
จะโดนไอ้ปลาช่อนไหมหลุดไปสองรอบแล้ว
โอ้ปลาตะเพียนครับ แต้มอีกแต้มหนึ่ง บรรยากาศตอนแรกครับ บรรยากาศชิวๆหลังเขาครับเดี๋ยวผมสิ
อืม
นี่ครับ อันนั้นเขาใหญ่
โอเค
อันนั้น เขาไม่รัก
<laughs> เขาอยู่กับเหล้าขาวเลยนะ
เขาไม่รัก เมื่อได้ครับวันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งปลา ผลงานรวม นะครับมามามา โอ้ นี่ครับปลากระสูบ ปลาสูตร นี่ปลาสูตร ใช่ละปลาสูตรใช่ไหม บางอย่างพี่ดังออกเห็นมาลายอยู่
ตัวเดียว สองพันตัว
ปลาสูตรนี่ก็โง่ ช่อนครับช่อนที่เหลือก็จะเป็น ปลานิ่น ปลานิ่น ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนครับ แล้วก็ให้เอาขึ้นมาหนึ่งตัวหนึ่งขึ้นหน่อย
เฮ้ย มันตายป่ะจัก
ไปครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ